ค่ะ
เราจะเริ่มต้นด้วยการแสดงความยินดีกับอดีตแชมป์โลกนะครับที่เป็นขวัญใจชาวไทยแล้วก็รู้จักกันดีครับคุณเขาทรายกาแล็กซี่นะครับเมื่อวานนี้ภรรยาของคุณเขาทรายคือคุณหนึ่งวรรณภาขำบุญศรีวัยสามสิบหกปีนะครับก็ได้ทำการผ่าคลอดเป็นลูกสาวนะครับชื่อว่าน้องไข่มุกที่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่งนะครับเราไปฟังความรู้สึกของคุณเขาทรายกันนะครับตอนนี้ครับคุณเขาทรายอยู่ในสายนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ยินดี
ผม
ครับ
ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
<chuckles> ตอนนี้เอ่ออยู่กับน้องหรือเปล่าคะที่โรงพยาบาล
อืม อืมตอนนี้ผมออกมาแล้วจะไปมวย <laughs> ไปดูมวยครับ
อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่าพี่เขาทรายพาน้อง
ไม่ไปทอด
<laughs>
ไข่มุกออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอครับ
ไม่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 ได้พาออกไปครับผมไปคนเดียว
อ๋อไปคนเดียว
อยู่กับแม่เขาครับผมแม่เขาครับผม
อ๋อค่ะ โอ้โห นี่ในภาพเห็นพี่เขาทรายนี่เปลี่ยนผ้าอ้อมอุ้มน้องเองเลยเหรอคะ
อ่าครับผมก็ต้องเลี้ยงเองอะครับผมออก
ค่ะ
ครับ
มากะว่าจะเลี้ยงกันเองครับ
ครับร่างกาย
ค่ะ
อืม
ค่อนข้างสมบูรณ์ สองพันแปดร้อยห้าสิบ กรัมนะฮะเห็นหน้าแล้วเป็นยังไงครับดูใกล้ๆแล้วคุณพ่อหรือคุณแม่ครับหน้าตานี่
ครับ ครับผม ก็มันก็ผสมกันนะครับ เป็นลูกครึ่งครับ
ค่ะ อะไรนะคะ
ลูกครึ่งครับ ครึ่งลาวครึ่งไทยครับ
<chuckles>
<laughs>
มีมีหลายคนมีหลายคนบอกว่าน้องนี่ผมดำมากเลยทีเดียว
เออ
บอกว่าทำไมชื่อไข่มุกคะ
โอ้ ผม ครับอ่าแม่เขาฝันนะครับว่าเอ่อลูกเขาไม่ตอนแรกแม่เขาเรียกว่าลูกหมูลูกหมูอยู่ในท้องอะครับ
ค่ะ
ตอนนี้พอแม่เขาฝันว่าไม่ใช่ไม่ได้ชื่อลูกหมูนะเขาชื่อน้องเพิร์ลแต่ผมก็เลยว่าเอ้ยเพิร์ลมันเรียกยากนะภาษาอังกฤษก็เลยให้เป็นเพิร์ลแปลว่าไข่มุกนะครับก็เลย
อ๋
อ๋อ
ให้ชื่อไข่มุกครับผม
อ
ค่ะ
ครับ
แล้วพี่เขาทรายดูแล้วน้องไข่มุกนี่หน้าตาเหมือนใครมากที่สุดคะ
อืมอืมก็มันผสมกันนะครับผมตาตานี่มาทางผมครับ
<chuckles> อ๋อ
แต่ผมหรือว่าจมูกนะไปทางแม่ครับผม
จมูกโด่ง
ครับ
แม่เขา
มากเลย
โด่งมากครับผมโด่งมากครับ
อืม เราเห็นอยู่ในจอทีวีนี่ไข่มุกนี่ตั้งการ์ดเลยนะครับเผอิญว่าเป็นลูกสาวไม่ทราบ
ค่ะ
<laughs>
ว่าการเป็นนักมวยหญิงนี่จะเป็นไปได้ไหมฮะพี่เขาทรายฮะโตขึ้น
อ๋อเป็นไปได้อยู่แล้วครับแต่ถ้าเป็นนะครับต้องเป็นให้เป็นแชมป์โลกเหมือนพ่อเขาครับ
นี
อื่
นะคะ แล้วมีบรรดาเพื่อนๆมาแสดงความยินดีกันเยอะไหมคะ
ม
เยอะเยอะครับเยอะครับผมเยอะครับผม
ค่ะ แล้วรับขวัญลูกรับขวัญหลานกันยังไงคะเนี่ย
ครับ ก็ ก็ซื้อ ตุ๊กตาหมูให้เขาอะครับ <laughs> เออน่ารักน่ารักเพราะผมเกิดปีหมูนะฮะ
อ๋
อ๋
ปีกุน
อ
อ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ใส่ใส่กระโปรงหมูใส่กระโปรงนะไม่ใช่หมู
ค่ะ อ๋อหมูใส่กระโปรงเออค่ะ
<laughs>
แล้วนี่น้องจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่คะ
วันที่แปดครับผม
วันที่แปดนี้นะคะ
ครับไม่เกินเที่ยงอะครับ
อืม
อ๋อ ค่ะยินดีด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับ
ฝากยินดี คุณน้องด้วยนะครับคุณคุณหนึ่งนะฮะคุณหนึ่ง
หนึ่ง ค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะ
สวัสดี
ค่ะ น้องน่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ
ซ้ายทะลวงไส้นะฮะพี่เขาทรายฉายานี้หลายท่านคงจะจำกันได้
อืม อดใจรอสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้แชมป์โลก แชมป์มวยหญิงคนแรกด้วยนะ
อืม ลืมถามว่าจะปิดอู่เลยไหม
เออ